สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม พาออกมาเบิ่งตุ้มกุ้งนะครับนะยามตุ้มกุ้งเจ็ดหลังครับหมู่บ้านนี่ใส่ไว้กลางเว้นกับพอได้กินอยู่ครับ พอได้ไปหมกหมออยู่ตอนแรงได้แต่เป็นปลาครับ มื้อนี้สิเป็นกุ้งนะครับเนาะโอ้โหมื้ออากาศก็ครึ้มครับฝนก็ตกลิ่นๆน้อยๆครับเมื่อคืนนี่ บ้านช่างจ้อยฝนตกบ่แห้งครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าเช้านี่เฮาสิได้บ่สิพอได้ตำบ่ถ้าได้ช่างจ้อยก็สิให้แม่แล้วตำกินเลยแหละ พออยากเนาะครับเนาะ ไปครับไป หลังแรกเขาก็ใส่ไว้นี่ครับนี่ หมู่บ้านนี่ก็พอได้กินอยู่ครับพอได้ไปหมกหม้อจะเป็นปลาซิว ปลาซิวหลาย ก็ได้ถ้วยหนึ่งอยู่ นี่ครับ ตามหมายตามคลองไปนี่แหละนี่ คลองนี่ก็ช่างจ้อยก็ใส่หนูแล้วครับนี่ ก็ไม่ได้ไปเลาะไกลนะครับก็เลาะซีเลนคือเก่านะครับเนาะ โอ้ยยุ่มยับยุ่มยับเลย เข่าบ่ฮึ เออเดี๋ยวบึงดู ไม่มีหอดป่า อืมเฮ้ย มึงดูแหละมีบ่ โอ้มีอยู่ครับกุ้ง มีตัวใหญ่พุ่นน่ะ พุ่น โอ้เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านนะครับเนาะเออขอท่าอยู่ครับขอท่าอยู่ ครับผมนี่หลังที่สองอยู่ปากซอยนี่ครับนี่พูนอยู่พุ่น อ๋อ โอ้หลังเมื่อกี้นี่ก็ถือกับตัวใหญ่อยู่ หลังนี่ดู มีไหมมีไหม มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ไปเบิ่งถึงๆอึ๊บ อือใช่ละ มีไหม โอ้เบิ่งกุ้งหุ่นนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมหุ่น พุ่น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 โอ้เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านครับผม ไปไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับ หลังที่สามผมอยู่ทศนี่ครับนี่อยู่หัวนี่ หลังที่สี่อยู่พุ่นครับ หลังนี้ ว่านหลังนี่แหละมันบ่ถือนะมันเหยื่อมันเบิดนะครับหลังนี้ แต่บ่ถืออย่างจักโตที่ทางจอยไทยเบิ่งครับหมู่บ้าน ทางลงกับสั้นเลยครับ มีบ่ อืม หลังนี้จะมีไหมหมู่บ้านนี่บ่ถือเลยเด้หลังนี้นะ ฝั่งนี้บ่มีกุ้งบ่ เอ๊ะ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ โอ้ตัวใหญ่ดีครับกุ้งนี่พูดนะ โอ้เขาท่าอยู่ครับพุ่นพุ่นพุ่นเฮ้ยไปเบื้องหลังนี่หลังนี่เป็นมุ้งครับ หลังนี่เป็นมุ้ง มุ้งที่ แม่บ้านเพิ่นสร้างมาให้ใหม่นะครับถือปลาดีหมู่บ้านนี่ สิเอาบ่กุ้งนะ ครับใส่ไปนี่โอ้ เป็นจาหนาใส่เบ็ดอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สันนี่ดินะ โอ้โอ้โอ้ มีบ่ โอ้ถึงอีกกระปูอีกแล้ว โอ้ยกุ้งก็มีจนพูดนะ พูดครับพูดโอ้เดี๋ยวไปเทศอยู่บ้านครับ ในการในการในการ โอ้ถืออยู่ครับผม ถืออยู่ถือกุ้งถือปูอยู่ครับ ครับผมตอนนี้ก็เบิ้งมาสี่หลังแล้วครับนี่หลังที่ห้าครับ อยู่นี่แหละหัวสดดีครับนี่ โอ้ก็พอได้อยู่ครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวเกือบซ้ำนิ้วก้อยนิ้วก้อยของกุ้งนะโอ้ขอทายอยู่ครับ ไปไปเบิ้งหลังที่ห้ากันครับ เป็นยังไงเป็นยังไง หลังนี่หมู่บ้านนี่ก็สืกปลาดีนี่ เป็นไงละมื้อนี้จะมีกุ้งไหม โอ้มีอีกกระปูอีกแล้ว โอ้โหกุ้งมันตัวใหญ่ ถืออยู่ครับผมคุณ เออ พอได้อยากได้กินอยู่ครับแบบนี้ เดี๋ยวไปเทศอยู่บ้านครับผม ครับผมหลังที่หกเข้ากันอยู่นี่ครับหัวสดนี่ นี่ช่างจ่อยสิให้เบิ่งอย่างเด้อ แรงบ่แรง หัว เพิ่นสูบน้ำใส่นาครับนี่เห็นมัน แห้งเลยครับนี่บ้านช่างจ่อยนะฝนก็ตกตกอยู่ครับแต่ตกค่อยๆ เข้าก็เหลืองแหละครับ ฝนตกบ่แห้งครับแรงครับเมืองอรัญ หลังที่หกหลังที่หกหลังที่หก เป็นยังไงเป็นยังไง มีหรือเปล่า อืมเสร็จแล้ว มีไหมมีไหม โอ้ มีหอดบักหอยอันนี้ อืมนี่ครับ บ่ถือครับหลังนี้ ถือจะหอย เออ เดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้ายกันครับ เบื้องหลังสุดท้ายกันครับผม หลังเมื่อกี้บ่ถือเลย แล้วจะบักหอยสองตัว เบื้องหลังนี้ดู หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย มีหรือเปล่า โอ้กออีกเลย โอ้กอไผ่ โอ้หลังนี้ถึกหลังนี้ถึก หลังนี้ถึก ถึกอยู่หลังนี้นี่น้อยนึง โอเค ครับผมเดี๋ยวไปเทอยู่บ้านครับสรุปแต้มสรุปโตอยู่บ้านครับผม ทางใจมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ มาเบิ่งผลงานกันครับเทแล้วเรียบร้อย นี่ครับ อ๋อ พอได้อยากได้กินคือเก่าครับผม พอได้ขวอยู่นี่ กุ้งตัวใหญ่นะครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ มีตัวใหญ่ครับ โอ้นะ นี่ครับตัวมันโอ้งามครับผม ครับผมผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆหาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปสำนีนะครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ